สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันกับมาพบกับแม่อินน้องจีน่าอีกแล้วนะคะ จีน่าสวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
เลิกลูกสาวเลิกเรียนมาหิวข้าวแม่อินก็ทอดไก่ ให้กินกับข้าว อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยมากไหมคะ มาดูค่ะวันนี้มากินข้าวกับแม่อินนะคะ วันนี้แม่อินได้แกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่เครื่องในแล้วก็ใส่ผักหลากหลายชนิดเนาะ แล้วก็มี อ่าน้ำพริกกะปิค่ะ ผักต้ม มาค่ะ มาเด้อมาเด้อ อัน ผู้ใดที่เขามาเบิ่งแม่อินแล้วกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่อินน้องจีน่าในเด้อค่ะ มาจ้ามามามา กินข้าวค่ะ แม่อินก็เลิกงานมากกับหิวข้าวกับฟ้าวมาหอดบ้านแล้วกับเฮ็ดกับข้าว มาให้ลูกสาว เลิกเรียนมากกับนั่งกับล้างมือกินข้าวก่อนจังค่อยไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด
ผัดเป็นไง
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม อืม อืม แม่อินก็เฮ็ดอืม เฮ็ดแกงอ่อมเหมือนแต่หมู่บ้านเลยค่ะ เฮ็ดเพื่อมื้อนี้ไว้ถ้ามากินมื้อนี้เลิกงานมากกับบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย พอได้ บ่เมื่อย อืม กินมือเลยเหรอลูก เอาที่ตามสบายเลย
กินข้าว
กินข้าว อืม นี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอก เลี้ยงลูกเฮ็ดงาน บ่คืออยู่เมืองไทยได้อยู่เมืองไทยยังมี ญาติพี่น้องซอย แม่เอ๋นี่คนเดียวโดดๆเด้อ แต่มีเพิ่นกับอัน เฮ็ดงานของเพิ่นเนาะส่วนเพิ่นสิ เพิ่นก็ไปแต่เช้า อันแฟนแม่อินน่ะเพิ่นไปแต่เช้าไปตั้งแต่หกโมงครึ่ง แม่อินก็ต้อง จัดการลูกเนาะค่ะ ยามมื้อเช้า ตื่นพร้อมกัน แฟนแม่อินก็สิแต่งตัวก่อน แม่อินกับลูกก็สินำก้น เพราะน้องจีน่าอันไปกินข้าวเช้าอยู่โรงเรียนค่ะแม่อินใจอ่ะ สกูลครับเขาเอิ้นสกูลครับ ไปโรงเรียนก่อนเวลาเจ็ดโมงครึ่งอันน้องจีน่าไปโรงเรียนไปกินข้าวอยู่โรงเรียนค่ะกินอาหารเช้าอยู่โรงเรียน อร่อยไหมแม่ขอกินนิดนึงได้ไหม อืมไม่เอาเดียวไม่เอานิดเดียว พอ
I don't want a chicken.
โอเค กินข้าวให้หมด ไอชะอม ที่แม่อินสั่งมาจากร้านไทยค่ะ สั่งมาแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ่นละค่ะ น้ำพริกกะปิ อืม กินข้าวหมด จะได้ข้าว อิ่มแล้วเหรอลูก เขาก็ต้องมีผักคันบ่มีผักก็กินข้าวบ่ บ่แล้วแม่อินน่ะเป็นคนมักกินผัก สมัยแต่กี้อันอันตะกี้แม่อินอยู่เมืองไทยเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่แม่อินสิย่างหาเก็บผักข้างรั้ว เก็บซุมื้อจนอันน้าสาวข้างบ้านว่าอั่น หนอนอันหนอนเขียว มื้อใดก็เก็บแต่ผักกินแต่ผัก หนูอิ่มแล้วเหรอลูก กวางตุ้งลวกค่ะ แม่อินฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่อินด้วยค่ะ อืม จีน่าลูก ให้เดี๋ยว เป็นขนมหาขนมกินแล้วลูกสาวแม่อิน น้ำพริกกะปิ ผักลวก ชะอม นั่งดีๆนั่งดีๆ อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเย็นนี้ไม่นอน ไปเฮ็ดงานก็กินอาหารฝรั่งก็บ่อยู่ท้องหรอกพี่น้อง ตั้งเทื่อไปเฮ็ดงานมันมื้อบ่กินข้าวไม่มากินยามมื้อแลงทีเดียว เลิกงานบ่หิว เห็นอาหารฝรั่งถือ ได้กินก็โอ้ก็เป็นตาแซ่บบัดเป็นย่างเบิ่งแล้วก็แม่อินก็ถอยโลดเด้ กินบ่ได้
Do you want some after?
มันไม่ไม่เอาค่ะ มันไม่ไม่กิน คลิปนี้แม่อินก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าไผเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่อินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตาม เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่อินเด้อค่ะแม่อินไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจีน่ามาสวัสดีค่ะก่อนลูก
Bye bye. สวัสดีค่ะ.